พี่ไม่ได้หลอกเนี่ย พี่พูดจริงๆอ่ะ พี่ให้ทำไงอ่ะ
พี่ไม่ได้หลอกเหรอ พี่ไม่ตรงปกขนาดเนี้ยพี่ รูปโปรไฟล์พี่กับตัวจริงมันไม่ใช่เลยอะ พี่หลอกหนูตั้งแต่ต้นเลยอะพี่
แล้วจะให้ทำไงอ่ะก็แอปมัน เห็นเขาเล่นกันพี่ก็เล่น
ก็ใช่ไงหนูยังพี่ว่าหนูตรงปกไหม ฮะพี่แต่ดูพี่ดิ พี่เหมือนเอารูปคนละคนมาเลยอะ
มันจะไม่เหมือนกันได้ไงอ่ะ
หนูว่าพี่แต่งรูปเวอร์เกินไปอะมันดูไม่ใช่ตัวพี่เลยอะแค่นี้พี่ก็ไม่มีความจริงใจให้หนูแล้วอะ
มีดิ3 เดือนที่ให้กันมาเนี่ย
ก็ใช่ไงพี่แล้วพี่รู้ไหมว่า3 เดือนของพี่อะหนูพลาดอะไรไปแล้วบ้างอะ พี่คิดว่าหนูไม่ให้ความจริงใจกับพี่เหรอ ฮะ พี่คิดว่าหนูไม่จริงใจเหรอไม่งั้นหนูจะมาเจอพี่ได้ไงอะ
แต่พี่จริงใจกับหนูนะ
คนก็เข้ามาจีบหนูเยอะนะเว้ยพี่พี่ก็รู้อะ
พี่เข้าใจ
แต่หนูเลือกพี่อะ
พี่เข้าใจ พี่ก็จริงใจอ่ะ
โหยทำไมหนูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ หนูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยอะพี่รู้ปะ หนูผิดหวังในตัวพี่มากเลยอะ
ไม่น่าทำเลยแอป โอ้ย
แล้วพี่คิดดูดิเราจะคบกันต่อได้ไงอะแค่เริ่มต้นพี่ก็หลอกหนูแล้วอะ แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยนะว่าพี่หลอกอะไรหนูมาแล้วบ้างอะแค่รูปพี่ยังไม่กล้า เอาตัวจริงในปัจจุบันมาเลยอะ
พี่ไม่รู้พูดไม่ออกอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
หนูว่าพี่กับหนูยุติความสัมพันธ์กันเท่านี้เหรอพี่ คือหนูว่ามันเสียเวลาถ้าพูดตามตรงอะ3 เดือนที่ผ่านมาพี่
พี่ก็จริงใจกับหนูตลอดนะ
ก็หนูถึงถามไงว่าหนูไม่จริงใจกับพี่หรอ ไม่งั้นวันนี้เราจะมาเจอกันได้ไง แล้วสิ่งที่เราคุยกันไว้มันพังหมดเลยพี่
พี่ผิดเองอ่ะ เริ่มต้นกันใหม่ไม่ได้เหรอ
เริ่มต้นกันใหม่ยังไงอ่ะมันก็ติดอยู่ดีอ่ะพี่
แล้วเราเห็นตัวจริงนั้นอะไรกันแล้วอ่ะ
พี่เคยคิดไหมว่าพี่การเริ่มต้นด้วยการโกหกครั้งแรกอ่ะมันจะต่อไปมันจะเป็นยังไงอ่ะ
พี่เข้าใจตรงนั้นน่ะ
พี่เคยเอารูปโปรไฟล์พี่ให้ใครดูไหม ว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนกูไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่เคยอ่ะ
เคยไหม
ไม่เคยอ่ะ
ก็นี่ไง พี่อย่าว่าแต่พี่หลอกหนูเลยพี่ก็หลอกตัวเอง
ไม่พูดไม่ออกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่พี่รักหนูนะ
<laughs> พี่เราจบกันเถอะหนูว่าเราพอกันแค่นี้เหรอพี่ นะ
ไม่
หนูเสียเวลามามากพอแล้วพี่
ไม่
3 เดือนที่ผ่านมานี้หนูมีคนมาชอบหลายคนไม่งั้นหนูไม่อย่างนี้หรอพี่